สวัสดีครับ มาพบกับผมมอริสเกตแล้วนะครับ กับรายการ ลุงมอพาเที่ยว วันนี้ผมมาอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 2นะครับ มาที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่ที่นี้เรียกว่า เป็นคนที่ทำให้ที่นี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเป็นคนที่รัก ผลิตภัณฑ์ของเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก ๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เขาชื่อนี้ครับ พิพิธภัณฑ์สุขสะสม ร้านเจริญอาหาร พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยนะครับ เกิดจากความรักในการสะสมของต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นเวลามากกว่า 30 ปี แล้วเขาก็รวบรวมทำมาเป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อพิพิธภัณฑ์สุขสะสมแห่งนี้ วันนี้ลุงมอพาเที่ยว ไม่ได้มีความบันเทิงอย่างเดียว แต่มีสาระด้วย เพราะว่าของข้างในนะมันมีของเยอะแยะมากมายหลายอย่างเหลือเกินที่ให้เราเนี่ย ได้เห็นได้ดูได้รู้ และก็ได้ทำความเข้าใจกับมัน แต่ผมขอบอกเลยนะครับ ว่างานเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าหลานจะมีความสุข หรือลุงจะมีความสุข เพราะของที่อยู่ข้างในนั้นน่ะ มันเป็นของที่อยู่ในยุคประมาณ 40-50 ปีขึ้นไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าหลานๆวันนี้ของผมเนี่ย ที่จะมาในรายการลุงมอพาเที่ยวเนี่ยเขาเป็นใครกันบ้าง แล้วเขาจะสนุกกับของสะสมที่เป็นของเก่าขนาดนี้เหมือนอย่างที่ผมชอบหรือเปล่า ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ผมก็เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์สุขสะสมแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาทักทายเจ้าของที่แห่งนี้ก่อนที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถมามีความสุขและลึกถึงอดีต และเห็นของสะสมในสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆ หรือเรายังเป็นวัยรุ่นในยุคของใครบางคนนะครับกับคุณพี่ครับสวัสดีนะครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญทางด้านนี้เลยครับพี่ครับ
ค่ะ
ผมขอแนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ทางด้านนี้ใกล้ๆผมเลยฮะคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ วิไลพรค่ะ
พี่ไลพรคุณพี่เล่าความเป็นมาของที่นี่หน่อยครับ
ค่ะ
เป็นมายังไงครับ
แฟนของ
ของคุณพี่นี่เองนะฮะเป็นผู้ที่เก็บสะสมของเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะก็คือ ค่ะคือความตั้งใจจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้แกก็เลยซื้อเก็บซื้อเก็บเป็นเวลา30
อ๋อฮะ
ปี
30 ปีจนได้เยอะขนาดนี้นะครับผม
ค่ะพอลูกชายโตเป็นหนุ่มก็เลยช่วยพ่อเขาจัดทั้งโครงการนี้ขึ้นมา
อ๋อโอเค
ค่ะ
คือคุณพ่อเป็นนักสะสม
ค่ะ
คุณลูกก็เห็นคุณพ่อมีความสุข ก็เลยเนี่ย
ค่ะ
รวบรวมสิ่งของเหล่านี้จัดมาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเที่ยวชมอยู่ข้างในนะครับมาลุงมอมากับหลานทั้งสองคน
ได้ค่ะ
หลานคนแรกนี้คนนี้ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
ชื่อสกายครับ อยู่โรงเรียนทันตะวันแตประสาครับ
น้อง
อายุ9 ขวบ
น้องสกายอยู่โรงเรียนอะไรภาษา โรงเรียนอะไรนะลูก
ไตรภาษา
ไตรภาษาอายุเท่าไหร่ครับ
9 ขวบค่ะ
โอเคเรามารู้จักน้องสกายแล้วนะครับทางด้านนี้ครับสุดหล่อนี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจูหมูครับ อยู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ
โอเคจูหมูอายุเท่าไหร่ครับ
13
13แล้วนี่เข้ากับม.1 ที่วิทยาลัยจุฬาภรณ์เลยใช่ไหมครับ เขาบอกคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเอาละ ไหนๆก็มาถึงที่นี้แล้วนะครับทั้งสกายและจูหมูก็จะให้ลุงมอเนี่ยพาเที่ยว แล้วสถานที่ให้เที่ยวแห่งนี้เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ที่ใช้ว่าชื่อว่าสุขสะสมซึ่งขอบอกว่าเราหลายคนเนี่ย มีของเล่นที่เป็นยุคของเราถูกไหม มีของสะสมอะไรที่อยู่ในยุคของเรามีไหมเราชอบสะสมอะไรมั่งปะสกาย
อืม
สะสมขนมไม่เอา สะสมอาหารไม่คุย แต่ไม่เอาสิสะสมอะไรชอบสะสมอะไรไหม
รถ
สะสมรถเหรอเป็นรถโมเดลหรือว่ารถจริง
รถโมเดล
รถโมเดลนี่สะสมไปได้กี่คันละ
อืม
1 2 6 คันแล้วโอ้โหเป็นนักสะสมคนหนึ่งแล้วครับแล้วเราจูหมูแล้วครับเราสะสมอะไรบ้าง
สะสมการ์ดครับ
การอะไรอ่ะ
เป็นการ์ดยูกิแวนการ์ดอะไรพวกนี้
อ๋อ การเป็นพวกการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ เกมเด็กสมัยนี้เขาก็จะมีของเล่นของเขาแต่วันนี้ผมก็จะพาเข้าไปดู เราคุยกันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ผมขออนุญาตคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถอดแมสกันก่อนนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันแต่เราเนี่ยตรวจโควิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราไม่มีใครเป็นเลยนะครับยกเว้นผม อ๋อไม่ใช่ครับไม่มีใครเป็นครับไม่มีใครเอาทุกคนถอดหน้ากากได้จ้ะ ค่อยยังชั่วหน่อย เอาละตอนนี้เราก็จะเดินดูกันนะครับเริ่มจากโซนนี้ก่อนเขาบอกเป็นโซนของเล่นซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบตามผมมาเลยครับผมจะพาเด็กๆเข้าไปครับไปครับดูหมูนำเลยครับตรงนี้ตรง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 ไปก่อนตรงไปก่อนนี่มาก่อนเลย โซนนี้เป็นโซนของเล่น ดูดีๆไฮไลท์ของมันอยู่ที่ไหน เคยเห็นไหมของเล่นพวกเนี้ย
เคย
เคยเหรอถามจริงเคยได้ยังไงอ่ะเฮ้ยมันเป็นรุ่นลุงเลยนะเนี่ยไม่ใช่รุ่นเธอจะมาเคยได้ยังไง
ที่บ้านพ่อชอบซื้อ
พ่อยังเล่นของเล่นอยู่เหรอ
ให้พ่อเก็บไว้
อ๋อพ่อเก็บไว้นึกว่าพ่อยังเล่นของเล่นแล้วเรามาดูนี่เขาบอกไฮไลท์ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นอะไรไหมนี่รูปใครรู้ไหม นี่มานี่มาดูนี่
ในหลวง
รูปในหลวงอะรูปใครในหลวงคือคนไหน
คนขวาซ้าย
ค
ซ้ายซ้าย
นตัวเล็กสุด นี่คือในหลวงคนตัวโตนั่นคือรัชกาลที่8พี่ชายของในหลวงรัชกาลที่9และนี่มาดูของเล่นเหมือนกันไหมอยู่ตรงไหน
ฝั่งซ้าย
ใช่ นี่คือของเล่นในยุคนั้นก็คือประมาณ70 ปีอ่ะ นานไหมของคนสมัยก่อนเขาเล่นด้วยของเล่นเขาจะมีไม่เยอะมาก และส่วนมากของพวกนี้เนี่ยจะเป็นของเป็นรถพวกสังกะสีเป็นรถอะไรพวกเนี้ยสังเกตดูเดี๋ยวเห็นไหม สมัยนี้เราหาไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะพวกหุ่นยนต์บังคับเดินได้พวกเนี้ย พี่ลุงอันเนี้ยลุงรุ่นลุงเกิดทันลุงเล่นประเภทแบบเนี้ยดูของพวกเนี้ยมีอะไรที่เราเคยเห็นว่าเราเคยมีเราเคยเล่นบ้าง เฮ้ยถามจริง มันคืออะไรอ่ะ
คืออุลตร้าแมนไอ้เปิดไฟได้ด้วย
แล้วอุลตร้าแมนมันเป็นอะไรมันทำมาจากอะไรอ่ะ
พลาสติก
อ๋อทำมาจากพลาสติกแล้วเราก็ไม่สะแค่เก็บไว้สะสมไว้แค่นั้นเองเหรอ แล้วเราอะไรฮะคุณไม่รู้จักเหรอ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนไม่รู้จักเหรอถามจริง แต่อันเนี้ยรู้จักไหม ตัวเนี้ย
เอ่อ
อันนี้ฮิตมากในสมัยลุงเป็นเด็กๆอันนี้เป็นกันดั้มหุ่นยนต์กันดั้มมีหน้ากากเนี่ย
แต่
อุลตร้าแมน
ไม่ใช่ที่นี้อีกอันนึงอะอะไรอะ
เออ
เฮ้ยเรายุคเราต้องรู้สิสกาย อะไรอะ
ของเล่นครับ
ขอบใจมากคุณหนูขอบใจที่สุด ของเล่นสังกะสี เขาสร้างกันมาประมาณ2490 ตอนนี้2462 62หรือ63 63ห่างกันกี่ปีคิด
73
เฮ้ยเร็วไป73 ปี นี่ ถ้า73 ปีแบบนี้เนี่ย ของแบบนี้เนี่ยมันจะต้องสนุกมากเลยนะเพราะมันทำมาจากสังกะสีหมดเลย
โทนี่สตาร์
โทนี่สตาร์กอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่านี้ก็จะเป็น
แบทแมน
แบทแมนแต่อันนี้ที่ลุงชอบก็คือเป็นของที่เขาทำขึ้นมาเครื่องบินที่ทำมาจากสังกะสีทั้งหมดนะอันนี้ V3 อันเนี้ย Amazon อันนี้ V5 อันนี้ โอ้ จำไม่ได้จริงๆลุงยังจำไม่ได้หมดเลยเพราะมันเยอะมากมันมีทั้งหมดกี่ V ไม่รู้อะ10 V ได้มั้ง โบราณ พวกเนี้ยส่วนมากสมัยก่อนวัสดุในการทำของเล่นเนี่ยมันจะมีไม่กี่อย่างที่ก็จะทำได้ไม้ หิน แล้วก็สังกะสีสังกะสีนี่เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเอามาใช้ในการมุงหลังคาบ้านแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถเอามาทำเป็นเครื่องเล่นเหล่านี้ได้ซึ่งเครื่องเล่นเหล่านี้ผลิตตั้งแต่ปี 1950อ๋อ plastic toy อันนี้ มันเป็นของเล่นที่วิวัฒนาการมาจากสังกะสีก็เริ่มมาเป็นพลาสติกละในปี 1980 และอันเนี้ยเป็นยุคของลุงละ ยุคของลุงยุคของพวกเราแล้วที่เป็นของเล่นในยุคนั้น เอาละ อันนี้โซนของเล่นเราก็จะได้เห็นของเล่นแต่ดื่นด่านตาแล้วก็บางอันเราก็รู้จักบางอันเราก็ไม่รู้จักต่อไปเราจะไปโซนที่เรียกว่าโซนอาชีพของที่เขาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันในสมัยก่อนบ้างอยากรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนเขาใช้อะไรในการดำรงชีวิตประจำวันรวมทั้งรู้ไหมว่าโต๊ะนักเรียนสมัยก่อนหน้าตาเป็นยังไง จะบอกว่านักเรียน นั่งลงนี่คือโต๊ะนักเรียนและนี้เขาเปิดอย่างนี้แล้วเก็บของ ฉะนั้นเนี่ยเขาไฮโซโบใหญ่มากมีป้าสมัยนี้เป็นยังไงก็มีเก๊ะเก็บของใต้เก๊ะใช่ไหมใช่ป่ะอันนี้เขาไม่มีเก๊ะเก็บอย่างนี้ไอช่องแบบนี้เขามีไว้ทำไมรู้ไหม
เก็บดินสอ
ไม่ใช่เขามีไว้ให้เล่น จีจ่อเจี๊ยบบรมมาเลียบแช่วับเขาเอาไว้ให้เล่นอย่างนี้เกมทุกคนจะต้องมี น่าเชื่อถือไหมล่ะ น่าเชื่อถือที่สุดนะลุงอ่ะอันเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียนปากกาอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยเอามาเล่นก็ได้เพราะโต๊ะที่ลุงเล่นเนี่ยก็จะเป็นเขียนเป็นตารางหมากรุกแล้วก็มาเล่นหมากรุกกันในนี้ก็ได้คีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ในคอมพิวเตอร์แต่สมัยก่อนมันไม่ใช่แต่มันเป็นอย่างนี้ เครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยรุ่นแรกของสยามลองดูที่ลูกว่ามันเริ่มต้นมาปีอะไร
2436
2436ปัจจุบัน2563กี่ปีลูก
127 ปี
127 ปีนี่คือเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกที่ใช้ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งใช้มานานมากจนปัจจุบันเนี้ยก็เปลี่ยนวิวัฒนาการกลายไปเป็นคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ดีดก็จะไม่ได้ใช้ละ เขาเรียกว่า กล้องถ่ายภาพยนตร์กล้องถ่ายภาพยนตร์ทั้งหลายสมัยก่อนก็จะถ่ายภาพยนตร์3 มิลอะไรทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยเขาใช้กล้องเหล่านี้ใช่ไหมอีกอันหนึ่งที่ลุงอยากจะแนะนำสมัยนี้ไม่มีแล้ว นั่นคือ ถูกต้องหิ้วปิ่นโตโรงเรียนไหม
ไม่ครับ
หิ้วไหม
มีอยู่เหรอ
ลุงนี่หิ้วตั้งแต่ ประถม1ยันประถม6เลยหิ้วทุกวันและอาหารก็โดนเพื่อนเอาไปทุกวันมันก็แอบของลุงตลอดพูดแล้วช้ำใจ เสียใจ เพื่อนแกล้งเพื่อนไม่รักเปล่าลุงก็เล่นไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องมองหน้าขวางขนาดนี้โอ้ยอันนี้ลุงก็จะบอกว่านี่มันคือเป็นปิ่นโตและนี่ก็คือรู้ไหมนี่คืออะไร
ไห
เจอกัน
ไม่ใช่
ไห
ทายมาทาย อันนี้คืออะไร อีกทีนึงอ่ะ ตอบ
เสียกัน
ไม่ใช่มันคือกระโถน กระโถนไว้สำหรับเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยอายุ40ขึ้นไป50ขึ้นไปเนี่ยเขาชอบกินหมาก แล้วเขาก็จะแบบมีกระโถนนี้ไว้ใกล้ๆไว้ถุยน้ำหมากลงไปน้ำหมากก็จะเป็นแดงๆเพราะถ้าเกิดไปถุยที่พื้นก็จะเลอะเขาก็จะมีกระโถนแล้วก็กระโถนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีมูลค่าแตกต่างกันไปอันนี้ทำมาจากถ้าลุงจำไม่ผิดทำมาจากสังกะสี แต่มีบางกระโถนบางอันทำมาจากทองเหลือง ลุงเคยมีที่บ้านลุงก็เคยได้เห็นอยู่ทำมาจากทองเหลืองก็เอามาใช้อย่างนี้เหมือนกันเบียร์เป็นเฟนต้าเป็น
มิรินดา
มิรินดาเป๊ปซี่เนี่ยโลโก้เป๊ปซี่สมัยก่อนโลโก้โค้กโคลาสมัยก่อนเป็นอย่างนี้เนี่ยนะนี่คือของที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป นี่คือรถเข็นขายผลไม้ของจริงในสมัยก่อนเขาขายกันอย่างนี้ รู้ไหมว่าเขาทำมาจากไม้ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายากมาก เราเนี่ยจะเป็นกล่องใส่ลูกอมเต็มไปหมดเลยมีหลายยี่ห้อมากเลยนี่คือแบบว่ายี่ห้อไหนบ้างที่เราเคยกินกันบ้าง พอน โกวิโก้ดีมิน อะไรนะฮาร์ดบีท พวกนี้คืออะไรนี่ข้างบน
ซองยา
ซองยาใช่เก่งมากนี่คือซองยาและนี่คืออะไร ผงซักฟอกยี่ห้ออันต่างๆนี่ครับสมัยก่อนนี่ก็คือพวกสบู่สมัยก่อน แล้วนี่ก็คือสบู่เหมือนกัน
ไม้ขีด
ไม้ขีดไฟซึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะโลโก้ของมันแล้วก็มีความ เป็นสไตล์ของเขาอะจะมี
อันนี้ยังมี
ไพ่พญานาคยังใช้อยู่ในปัจจุบันยังเห็นอยู่อันนี้นางเงือกก็ยังเห็นอยู่มีใบขออนุญาตให้มีภรรยา ถ้าเกิดไม่มีใบนี้มีภรรยาไม่ได้ น่ารักมากซึ่งหาไม่ได้ง่ายนะเพราะอันนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2476แล้วนี่คืออะไรรู้ป่ะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาที่ทำไมรู้อ่ะ
เขียนอยู่
อ๋อ ก็นึกว่า หลานเก่งหลานฉลาดอันนี้เราเห็นเขาย่อขนาดใช่ไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงจะพาไปเห็นของจริง
ฉลาด
ที่มันเป็นร้านของจริงจริงๆร้านขายร้านโชห่วยโรงหนังในสมัยก่อนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ลุงจะพาไปข้างล่างเฮ้ยมันนี่สิอย่ามามองหน้าลุงอย่างเดียว เอาว่าพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมไปดูนะโอเคพร้อมไหม
นิดนึง นิดนึง
นิดหนึ่งโอ้ยจะตีหลานเลยจะตีหลานเลยไปตามมาครับ
สอง
และตอนนี้ลุงก็จะพาหลานๆมาเที่ยวตลาดนางเลิ้งร้านที่ลุงบอกเมื่อกี้นี้ก็คือพวกร้านโชห่วย จำได้ไหม
ได้
จำได้ไหมเวลาเราออกมาจากโรงเรียนใช่ไหมเราจะมากินน้ำแก้ควย กินน้ำแก้ควยกินน้ำอัดลมกินน้ำนู่นนี่นั่นกันแล้วก็ว่าไป นี่และนี่คือร้านขายยาไม่ใช่ร้านโชห่วยนะร้านขายยาส่วนมากก็จะมีของพวกนี้เป็นพวก น้ำดื่มต่างๆสมุนไพรต่างๆนี่ก็คือร้านขายยาในรูปแบบของสมัยก่อน นี่คือร้านขายข้าวเครื่องเสียง
และโม
นี่คือวิทยุ รู้ไหมเนี่ยคือวิทยุ สมัยก่อนนี่คือทีวีนี่คือวิทยุ
เขาบอก
ทีวีสมัยก่อนที่หมุนเอา
ตบแล้วสัญญาณเข้า
อันนั้นทีวีใกล้พังลูกต้นกำเนิดของเซเว่นนั่นก็คือร้านโชห่วยหรือร้านขายของจิปาถะที่จะมีของขายเยอะแยะมากมายในร้านนะครับนี่ ใช่ไหมที่ลุงร้องเมื่อกี้ที่ถูกป่ะ
อันนี้เพราะกว่า
ใช่ใช่อันนี้เพราะว่า
อารมณ์ ไปละไม่ยุ่งกับแดดละ
แล้วแต่
อารมณ์เสียไปรู้จักโรงหนังในสมัยก่อนว่าเขาเป็นยังไงเวลาเขาดูหนังกันดูภาพยนตร์กันเนี่ยเป็นยังไงครับ
แค่เนี้ย
ใช่
อุ้ยขอดูหนังเลยดิ
ที่สมัยก่อนเขาดูกันอย่างนี้
เหรอ
สุขสะสมเนี่ย แล้วได้เห็นเยอะแยะมากมายลุงมีเกมอันหนึ่งให้แล้วพวกเราเล่นแล้วไปหาข้อมูลมาว่าทำไมถึงเลือกชอบโซนนี้แล้วเอามาเล่าให้ลุงฟังโดยลุงให้คนช่วยอยู่คนเดียวคือคุณป้าที่อยู่ข้างหน้าถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรไปถามคุณป้าและสองคนห้ามปรึกษากันเลือกโซนซ้ำกันได้ ไม่มีปัญหาแต่ทุกคนต้องมา present เดี๋ยว present ให้ลุงฟัง present ให้คนผู้ชมทางบ้านฟังว่าทำไมเราถึงเลือกก็มาถึงภารกิจสุดท้ายของเรานะครับจาก ลุงมอพาเที่ยวนะครับวันนี้น้องจูหมูเนี่ยนะครับก็รับภารกิจของเราไปในการที่เขาจะต้อง present ในโซนที่เขาชอบในพิพิธภัณฑ์สุขสะสมนี่นะครับว่าเขาชอบไหนโดยมีมาม้านะครับซึ่งเป็นเจ้าของภรรยาของเจ้าของที่นี่นะครับเป็นผู้ที่จะลงคะแนนว่าให้เท่าไหร่ในฐานะที่ผู้มีความรู้มากที่สุดที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ที่จะมา present วันนี้สิ่งที่ผมชอบของที่นี่คือโซนที่2ครับโซนของใช้ ที่ชอบเลือกอันนี้เพราะว่าชอบความสะดวกสบายครับและเห็นของใช้ใน สมัยก่อนกับสมัยนี้เปรียบเทียบกันความแตกต่างความสบายอะไรพวกนี้ครับ ที่นี่จะมี signature โดยที่ถามป้าเข้ามาคือเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกของประเทศไทยครับ แล้วก็จะมี ของใช้พวกนี้จะมีพวกเสื่อหมอนมีตราเงินตราอะไรครับมีไม้ขีดมีหลายตรามากเลยครับ แล้วสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆ ชอบแบบผมก็คืออยากให้สะดวกสบายครับมีเครื่องใช้ แล้วก็ให้คิดถึงสมัยก่อนความลำบากเขาอยากให้ เรา รู้ถึงความลำบากของคนสมัยก่อนครับกับความสบายของสมัยนี้นะครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าสื่อเข้าใจ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเด็กแบบดูผิวเผินแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างนี้คือไม่สามารถที่จะให้
อ๋อ อธิบายได้
อธิบายได้ก็ถือว่าโอเค
โอเคครับแล้วถ้าเกิดให้คะแนนเต็ม10เนี่ยจะให้คะแนนเขาเท่าไหร่ครับ
มาม่าให้8
ให้8นะครับ สกายชอบอะไรแล้วอยากจะให้ทุกคนมาชอบเหมือนสกายเพราะอะไรพร้อมไหมครับ
เอาครับ
พร้อมแล้วอ้าวหันหน้ามองกล้องแล้วก็พูดเลยครับ
ผมชอบไอรอนแมนครับ หรืออยากบินได้
หนูอยากบินได้เราตอบโจทย์ผิดหรือเปล่าเพราะลุงถามว่าโซนเหล่านี้เนี่ยชอบโซนไหนมากที่สุดน่าจะถือว่าโซนอุลตร้าแมนน่าจะเป็นโซนของเล่นใช่ไหมแต่เป็นของเล่นยุคที่เรารู้จัก ใช่ไหมแล้วยุคเก่าๆเนี่ยเราชอบอะไรมากที่สุดลูก จอยเกมสมัยก่อน มันมีจอยเกมด้วยเหรอครับหมามา
พวกเกมของเล่นแต่ก่อนค่ะพวกเกม
เกม จอย
เก่าค่ะ
เกมเก่าๆสมัยก่อนโอเค
ค่ะ พวกเกมเก่าก็รู้สึกว่ายังเด็กไอเดียมันก็
อ่าฮะ
จะต่างกัน
ครับเขาก็จะเอาในสิ่งที่เขาเข้าใจแล้วเขาเห็นอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะเขาชอบ เพราะว่าเขาสัมผัสกับเขาชอบแบบว่าสมัยใหม่
ใช่
อย่างไอรอนแมนแบ็คแมนอะไรพวกนี้
ฮะ แต่ถ้าเกิดให้เป็นคะแนนให้เท่าไหร่ครับสำหรับโจทย์ที่เราตั้งไว้ <laughs>
<laughs> ถ้าหมาม้าจะให้หก
ให้6นะครับทั้งน้องทั้งสองคนก็เก่งมากนะครับในการที่คือผมว่าเข้าใจอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเด็กๆสมัยนี้ถ้าเกิดเข้ามาในนี้เนี่ยบางเรื่องเขาอาจจะงงเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นผมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือสามารถที่จะ ค่ะ แต่ส่วนใหญ่นี่ก็คือว่าถ้าเผื่อสมมติว่าคุณแม่คุณพ่อเนี่ยพามาใช่ไหม
อ่าฮะ
คือสามารถที่จะอธิบายให้ลูกๆฟังคุยแกก็จะเข้าใจ
คุยกับเขาได้ อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมว่าเออสมัยก่อนปู่ย่าตายายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เคยเห็นของพวกนี้นะเคยใช้พวกนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับโอเคครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้พวกเรานะครับมาถ่ายทำรายการลุงมอพาเที่ยวนะครับวันนี้พวกเราขอบคุณมาม่าด้วยกันเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย